สำหร e <tinc S 1> ับอันนี้เราจะเป็นการสอนวิธีเนาะที the ่อ the so ่าร <Yeah. S 1> ีเดอร์หรือว่ารถเนาะไปเอาเครื่องสักการะกันนี่นะครับแต่ละอ่ารีเดอร์หรือว่าซูเฟอร์รถซีอันนะครับเป็นของตัวเองเนาะตัวอย่างอันนี้เนาะแล้วก็สปอนเข้าแบบนี้เนาะหลังจากปอนเข้าแบบนี้เนาะเป็นซีเมนแบบนี้เนาะก็คือเนาะเวลาซูเฟอร์เนาะขับรถเนาะไปเอาเครื่องศูนย์บริการซูเฟอร์กัใส่ปุ่มอันนี้เนาะเอาจากจุดบริการเนาะซูเฟอร์แตะเข้านี่เนาะแล้วก็ เลือกเนาะสมมติหัวสิบเอายูซูนไดคือสมมุติอันนี้เอาสิเอายูซูนซูนซูนดอนก้อยสน็อสมมติหน่อยดอนก้อยก็พิมพ์ใส่เลยเนาะสักคารดอนก้อยแล้วก็ยึนดันเนาะแล้วกากดสแกนอันนี้เนาะหรือว่าเนาะาสแกนไปได้ก็บอนเล็กแทกิงใส่เนาะแทกิงโอเคนี่แบบนี้แล้ก็ค้นหาเนาะ เนื่องจากคนหานะี่ยกรสิออกเครื่องมาแบบนี้เนาะเอากะกดเนาะแล้วก็จึนจันเนาะตกลงอ่าเทวดาสำเร็จเนะาะเทวดามีสิบอันเราก็กดกดกดแต่ละอันเล็กเช็คกิ้งของแต่ละอันนนั้ใส่ๆเนาะก็จึนจันแบบนี้เนะาะเทวดาสำเร็จเนาะเวลาอ่ารถไปเอาเครื่องอยู่สาขาหรือว่าอยู่ศูนย์บริการเนาะก็ประมาณนี้เนาะ